เศรษฐาให้คำมั่นยังอยู่แสนสิริอีกนาน สัญญาณนี้ส่งถึงโทนี่ ขณะที่อุ๊งอิ๊งชักติดลม เชื่อตัวเองเป็นนายกได้ เศรษฐาให้คำมั่นยังอยู่แสนสิริอีกนาน สัญญาณนี้ส่งถึงโทนี่ ขณะที่อุ๊งอิ๊งชักติดลม เชื่อตัวเองเป็นนายกได้ อุบไตปล่อยให้เกิดกระแสสงสัยกันว่าใครคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยมาพรรคใหญ่ๆ โดยเฉพาะ เศรษฐา ทวีสิน ประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ที่ถูกโยงเป็นคนที่โทนี่ วูดซัม ทักษิณชินวัตรเคาะมาว่าเหมาะสมมากกว่าลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่เล่นบทเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเคลื่อนไหวเป็นตัวแทนพ่อในพรรคของตระกูลชินวัตรที่ผ่านมาปะหน้าสื่อทีไรเศรษฐาก็มักจะถูกตั้งคำถามการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของพรรคเพื่อไทยเพราะไหนๆเป็นตัวเต็งแคนดิเดตนายกทั้งทีแต่ท่าทีของเจ้าตัวที่แสดงออกแม้ไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่ตอบรับเสียทีเดียวรวมไปถึงเหตุผลพลิ้วๆที่ไม่ได้ร่วมลงพื้นที่หาเสียงกับอุ๊งอิ๊งแต่ส่งกำลังใจให้แทนเรียกว่าทุกความเคลื่อนไหวของเศรษฐาล้วนมีแต่คนจดจ้องหาคำตอบว่าผู้ปลุกปั้นแสนสิริจะเอาอย่างไรกับชีวิตไม่เว้นแม้แต่ในงานแถลงข่าวประจำปีของบริษัทเมื่อวานนี้ฟังว่าเศรษฐาที่ถูกโยงว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเอื้อนเอ่ยทักทายผู้เข้าร่วมงานก็เข้าท่อนฮุกโดยทันทีว่าวันนี้เป็นการแถลงเกี่ยวกับแผนธุรกิจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเพราะที่ผ่านมาก็อยู่ด้วยกันมาตลอดและคงอยู่ด้วยกันต่อไปอีกนานๆโปรดฟังอีกครั้งอยู่นานๆไม่พอเศรษฐายังว่าจากนี้ไปคงได้เจอกันบ่อยขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแต่เรื่องของแสนสิริมีอะไรดีๆที่จะเดินไปข้างหน้าท่าทีครั้งนี้ที่บอกว่าจะยังอยู่แสนสิริต่อไปนานๆของเศรษฐาก็ไม่รู้ว่าจะแทนคำตอบถึงอนาคตการเมืองที่คนอยากรู้ได้หรือไม่ที่แน่ๆน่าจะเป็นการส่งสัญญาณถึงโทนี่ วูดซัมให้ทำใจหรือไม่จากที่มั่นใจว่าเศรษฐาคือตัวเลือกนอมินีเบอร์หนึ่งที่จะเอามาขายแทนหรือเป็นแพ็คคู่อุ๊งอิ๊งลูกสาวที่ถูกมองว่ายังเด็กเกินไปก็อาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่หรือเปล่าเดิมนั้นทักษิณเคาะชื่อแคนดิเดตนายกซึ่งเสนอได้พรรคละสามคนให้เพื่อไทยเสนอเศรษฐา ทวีสินเป็นลำดับแรกขณะที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นลำดับสองส่วนลำดับสามเป็นใครสักคนในพรรคก็ว่ากันไปแต่ทำไปทำมาป่านนี้พรรคก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนหนึ่งนั่นก็ต้องยอมรับว่าแม้ในสายตาของโทนี่จะเชื่อมั่นว่าเศรษฐาตอบโจทย์มีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีได้และแม้ว่าจะมีสัมพันธ์อันดีกับตระกูลชินวัตรแต่ในแง่ของประชาชนฐานเสียงของเพื่อไทยเศรษฐาเป็นใครยังถูกถามกันเสมอขณะเดียวกันตั้งแต่สัญญาณการเมืองห้วงเวลาการเลือกตั้งเริ่มดังแพทองธารที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นตัวแทนสายตรงชินวัตรลงพื้นที่ได้สัมผัสเสียงเชียร์และเฉลี่ยตัวเองก็เริ่มติดลมเคลิบเคลิ้มไปตามเสียงจากเหนียมเหนียมชักมั่นอกมั่นใจขึ้นมาตัวเองก็น่าจะเป็นนายกได้เหมือนกันวันนี้กับเมื่อวานต่างกันไปแล้วนี่คือเหตุผลอีกข้อที่โท นี่คนคุมเกมจะชั่งตาชั่งเลือกแบบไหน จากที่วาง “เศรษฐา”ไว้เบอร์หนึ่งน่าสนใจว่าโทนี่จะขยับลูกสาวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับแรกของพรรคเพื่อไทยไว้สู้กับลุงลุงหรือไม่ หากว่าชู “อุ๊งอิ๊ง” ขึ้นแท่นนายกหญิงตามรอยอาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมด้วยโปรโมชั่นพาพ่อโทนี่กลับบ้าน งานนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไป